มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากนะคะ สมมุติว่าถ้าใครออกแบบรายงาน แล้วอยากจะ copy format ไปให้ปุ่มต่างๆอะปกติเราจะคลิกที่ format painter หนึ่งทีใช่ปะแล้วก็เลือกปุ๊บ จากนั้นคลิกอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเรามีหลายอัน เราสามารถคลิกทีเดียวได้เลยนะคะ วิธีก็คือคลิกที่รูปที่เราต้องการ copy หนึ่งทีไปที่ format painter นะคะ แต่ครั้งนี้ค่ะ เราดับเบิลคลิกมันค่ะปึ๊บปึ๊บสองที จากนั้นค่ะ format painter มันจะค้างอยู่ค่ะ ให้เราคลิกที่รูปที่เราจะต้องการ copy format เลย เห็นไหมไม่ต้องติ๊กไปติ๊กมาหลายรอบ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการ copy format cell ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ก็คลิกที่ format cell หนึ่งทีค่ะ มาที่ format painter กด double click สองครั้งปึ๊บปึ๊บอ่า เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการ copy แบบนี้ได้เลย พอ format เสร็จแล้วเราอยากจะเปลี่ยนสีที่หลังให้เป็นแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ